ธรรมะเป็นธรรมะและปัญญาความเห็นถูกรู้ว่าธรรมะฝ่ายไหนดี ธรรมะฝ่ายไหนไม่ดี เป็นอกุศลมากๆเลยแล้วก็จะรู้ความจริงได้ไหมกำลังเพลิดเพลินในสิ่งที่กำลังปรากฏเป็นเรื่องเป็นราวต่อๆกันไป และจะรู้ความจริงของแต่ละหนึ่งที่ต่างกันได้ไหม
ไม่ได้เลยครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ว่าเมื่อความจริงเป็นอย่างนี้นะคะละเอียดลึกซึ้งอย่างนี้ไม่ใช่เราอย่างนี้แต่หมายความถึงการอบรมกุศลธรรมใช่ไหม เพราะฉะนั้นเป็นชีวิตประจำวันจริงๆ ปล่อยให้เพลิดเพลินไปทั้งวันด้วยโลภะปล่อยให้คิดเรื่องอื่นๆด้วยความขุ่นข้องหมองใจรับข่าวคราวต่างๆมีแต่เรื่องอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้จิตขุ่นมัวเศร้าหมอง รู้ว่าเป็นโทษหรือเปล่าหรือว่าเป็นประโยชน์ขณะนั้น ที่จะประคองไม่ให้เป็นอย่างนั้นได้เพราะเห็นโทษใช่ไหม
ต้องเห็นโทษถึงจะประคองได้ครับท่านอาจารย์ครับ
และวันนี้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 เนี่ยเห็นโทษบ้างไหม
วันนี้ยังไม่เห็นเลยครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะกำลังเพลิดเพลินนั่นเป็นอกุศลธรรมใช่ไหม
อกุศลธรรมแน่นอนครับท่านอาจารย์ครับ
จะให้กุศลธรรมเกิดโดยไม่รู้อย่างนั้นเหรอ ต้องมีฉันทะที่จะเห็นประโยชน์ว่า ธรรมะที่เป็นประโยชน์คือธรรมะฝ่ายดี เป็นปัญญาความเห็นถูกจึงสามารถเห็นโทษของอกุศล วันนี้ตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยอกุศลทั้งนั้นเลยใช่ไหมในขณะที่ไม่ได้เข้าใจธรรมะ
ใช่ครับท่านอาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้นผู้ที่รู้หนทางก็ประคองจิตไม่ให้เป็นไปในฝั่งอกุศลด้วยการเจริญกุศล ให้กุศลที่ยังไม่เกิดเช่นความเข้าใจธรรมะที่กำลังฟังเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะถ้าไม่มีการฟังเลยเนี่ยกุศลที่จะเข้าใจธรรมะเพิ่มขึ้นจะมีได้ไหม
ไม่ได้เลยครับท่านอาจารย์ครับ